ซื้อประกันเสร็จแล้วมันคุ้มครองเลยไหม อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละแบบประกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นประกันชีวิต เมื่อเรามีการเซ็นสัญญานะคะ จ่ายเบี้ยอะไรเรียบร้อยแล้ว สมมติว่าไว้เซ็นสัญญาเสร็จจ่ายเงินเสร็จนะคะ เราไว้เดินออกจากตึกไปดันโดนรถชนเสียชีวิต แปลว่าไว้ก็จะได้เงินคุ้มครองชีวิตของไว้อะมานะคะ หรือถ้าเป็นประกันสุขภาพเมื่อเซ็นสัญญาโอนเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะยังไม่คุ้มครองสุขภาพเรานะคะ เราจะมีระยะเวลารอคอยโรค 30 วัน ถ้าเกิดว่าคุณนอนโรงพยาบาลขึ้นมา มีค่ารักษาจะต้องออกเองนะคะ ประกันยังไม่ให้ในส่วนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสัญญาเพิ่มเติมแบบอื่นๆ อย่างเช่นโรคร้ายแรงนะคะ อาจจะเพิ่มไปเป็น 60 วัน แล้วแต่บริษัทแล้วก็เงื่อนไขของกรมธรรม์นั้นๆนะคะ ฉะนั้นเราควรรีบซื้อนะคะ เพราะว่ากว่ามันจะคุ้มครองเราเนี่ยก็อีกเป็นเดือนเนาะ ถ้าเกิดว่าเรายิ่งซื้อช้าออกไป ยิ่งรอไปเรื่อยๆนะคะ เราก็มีสิทธิ์ที่อาจจะได้รับความคุ้มครองไม่ทันนะคะ ฉะนั้นใครทำประกันสุขภาพก็อย่าเพิ่งป่วยกันนะคะ รอให้ผ่าน 30 วันแรกไปก่อน